เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกอนาคตสมมุติว่าเหรียญหมดปุ๊บเนี่ย คนที่ต้องการให้เหรียญลงบล็อกให้เร็วเนี่ยจะต้องให้ค่ากำนันเนี่ยที่เป็นค่าแก๊สเนี่ย เยอะสักนิดหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีใครเป็น คน confirm ว่า คุณคือเวอร์ชันที่ถูกต้อง นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเขาบอกว่า จะเป็น100 ปีนะเพราะตอนนี้ มันมีค่าความยากขึ้นจนกระทั่งเรียกว่าขุดเจอยากนะครับบางคนนี่เลิกขุดไปเลยด้วยซ้ำเพราะค่าไฟไม่คุ้มอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้น ไอ้สิ่งที่มัน ค่าความยากเนี่ย ผมยังควบคุมไอ้นี่ไม่ค่อยดี นะครับ ค่าความยากเนี่ย ป้องกันตัวนี้ด้วย นะครับ คือ ในอดีตเนี่ย หอยก็เคยเป็นเงินมาแล้ว นะครับ เงินจริงๆ เงินแร่เงินจริงๆก็เคยเป็นเงินมาแล้ว ทองก็เป็นเงินมาแล้ว เขาทำไมถึงเลิกครับ ทำไมไม่เลิกไม่ใช้หอยต่อไปครับ
มันหาได้เรื่อยๆควบคุมยากครับ
เห็นไหม คนยังคิดได้เลยใช่ไหมก็คือว่ามันหาง่าย คือเดิมทีเดียวเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแม้กระทั่งวัวนะครับก็เคยเป็นเงินนะครับหรือที่ดินก็เคยเป็นเงินที่เขาเรียก landlord อ่ะ คือสมัยก่อนมันมีทาส เพราะฉะนั้นคนที่มีที่ดินเยอะก็จะมีทาสเยอะแล้วก็จะพูดง่ายๆเป็นคนที่ร่ำรวย นะครับ ปัญหาของหอย นะครับเอาหอยแล้วกันนะครับ ก็คือว่าพอเทคโนโลยีมันดีขึ้น นะครับ มันก็ หาง่ายขึ้น พอหาง่ายขึ้นก็ demand supply จริงไหมฮะมันก็มีเหรียญปลอมเยอะขึ้นมีคนไปหาหอยมาเยอะขึ้น คราวนี้ก็ยุ่งเลยครับ เฟ้อเลยครับ เขาก็ไม่เชื่อถือว่าเอ้ยเดิมทีเดียวใช้สองเหรียญสองกาบหอยตอนนี้ผมไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยเงินเฟ้อแบบเนี้ยผมเอา10กาบหอย นะครับ เพราะฉะนั้นเงินมันเป็นแค่สิ่งแลกเปลี่ยนอะนะครับนึกภาพฮะเป็นสิ่งที่มาเป็นสิ่งที่ไปแลกเปลี่ยนมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นสิ่งสมมุติพูดง่ายๆนะครับเป็นสิ่งสมมุตินั้นน่ะ ยุคต่อมาจึงมาใช้สิ่งที่มันหายากขึ้นคือแร่เงินจริงๆอย่างเงินพอดด้วงเนี้ยนะครับ ปรากฏว่าแร่เงินก็มีปัญหาว่า หายาก หาไม่ทันผลิตไม่ทันพูดง่ายๆผลิตไม่ทัน นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย มีปัญหาว่า ตัว มีคนที่กักตุนเงินแลกเงินไว้ด้วย นะครับ เพราะว่า มันพอมีคนกักตุนเยอะปุ๊บ ค่ามันก็ตก นะครับ ผมจำปีไม่ได้แล้ว ก็เลยกลายมาเป็นทองไอ้ทองเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่สองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งคือมันหายากตัวมันเองมันหายาก สองคือมันผลิตยากมาก คือหาสมัยก่อนนะเชื่อไหมมันเยอะขนาดที่เรียกว่าอย่างเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกสุวรรณภูมินะ ทองอยู่ตามแม่น้ำเลยนะ เยอะขนาดนั้นนะฮะ แล้วมีอยู่ยุคนึงเนี่ยพอมันนั่นมากๆเข้าตอนนี้ทองที่เยอะที่สุดในโลกไปอยู่ใน Federal Reserve ครับ ซึ่งเขายังคุยกันเลยเป็นโจ๊กเลยว่าเอาเข้าจริงอะป่านเนี่ย Federal Reserve อะไอ้ทองที่อยู่เป็นกี่ละ 6-7 หมื่นตันมั้ง 6-7 หมื่นตัน 80,000 ตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นหลักแสนตันอะตันหนึ่งก็คือ1,000 กิโลนะ ครับ อาจจะไม่มีจริงแล้วก็ได้นะครับ ก็คือว่าแร่ทองเนี่ย มันหายากตัวมันเองนะแล้วก็กำลังการผลิตที่ผลิต ถ้าจะผลิตทองเนี่ยมันต้องขุดลึกขึ้น ลึกขนาดที่เหมืองทองเนี่ยบางทีเนี่ยมองเห็นคนเป็นตัวมดอะนะครับ แล้วก็ ยาก นะครับหายาก นะครับ จริงๆเพชรก็ด้วยนะ แต่เพชรเนี่ย พูดง่ายๆว่า มันมีประเด็นคือ มันหลอมไม่ได้ นะมันหลอมไม่ได้เหมือนทองนะทองเนี่ยถ้าไฟเคยมีการไฟไหม้แบงค์นะครับแล้วก็ทองละลายมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในอดีตในคนโบราณเนี่ยเขาก็เวลาที่จะซ่อนพระพุทธรูปทองคำเนี่ยเขาก็จะเอาพระพุทธรูปไปอยู่ในเจดีย์หรืออยู่ในหอยอยู่ในอะไรสักอย่างที่มันแล้วก็โบกปูนทับอ่ะก็แบบเดียวกันนะครับ ก็เลยรอดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้น มันเลยต้องมีความยาก เขาเรียกค่า difficulty ครับ ถ้าไม่งั้นจะคุมพวกนี้ไม่อยู่ครับ โอเคไหมฮะพอเห็นภาพนะครับ ถึงบอกไงว่าซาโตชินากาโมโตะนี่ ถ้าเจอตัวจริงเมื่อไหร่นี้อยากจะขอลายเซ็นนะครับเพราะว่าคิดได้แบบรอบคอบมากๆนะครับ คิดแม้กระทั่งว่า ในโลกอนาคตอ่ะ มันจะมีพวกที่เป็น quantum computing พวกที่เป็นแบบเครื่องสมรรถนะสูงนะครับ จะมีแฮกเกอร์ชั้นเซียนอ่ะพูดง่ายๆนะครับเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเพราะว่าความง่ายเนี่ยนะไอ้ความที่มันคอมพิวเตอร์มันหาซื้อง่ายอะไรง่ายนะครับ มันก็ทำให้ เป็นประเด็นที่ว่าจะต้องคิดระบบที่มันรอบคอบ ด้วยเหตุเนี้ยบล็อกเชนจึงมีนาฬิกาของบล็อกเชนที่ทุกๆ10นาทีครับ บล็อกเชนทำไมถึงต้องการ10นาทีและทำไมถึงต้องการนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวอย่าลืมเตือนผมนะฮะ ว่ายังไงนะฮะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแล้วจะเฉลยนะครับ ตอนเนี้ย ซ้ำร้ายก็คือว่า โลกของเศรษฐกิจยุคใหม่มันเป็นโลกออนไลน์ นะครับ เพราะฉะนั้นเงินดิจิตอลเนี่ย เงินเดิมดีกว่าอย่าไปเรียกเงินดิจิตอลเลยเงินแบบเดิมเนี่ย มันตอบโจทย์ไม่ได้เพราะมันถ้าเกิดสมมุติจะโอนเงินข้ามประเทศเนี่ย ขนาดใช้ Swift แล้วก็ตามขนาดใช้ Ripple แล้วขนาดใช้ Swift ดีกว่า Swift นะไอตัวบาทเน็ตอะไรเงี้ยส่วนนี้ก็ไม่มีใครโอนบาทเน็ตแล้วสมัยก่อนเนี่ย แม่ผมต้องโอนบาทเน็ตนะครับแพงด้วยค่าธรรมเนียมแพงนะครับ ก็ยังช้า ประเด็นคือจะทำไงให้มันเร็วเป็นหลักนาที นะครับหรือวินาที ซึ่งอันเนี้ย ถ้าว่าไปแล้ว ก็ไม่มีช้อยอื่นก็ต้องเป็น เงินดิจิตอล จริงไหมครับ เพราะฉะนั้น Bitcoin เองเนี่ยจึงเป็นเงินดิจิตอลแบบ ไม่มีคนควบคุม เป็นเหรียญแรกที่มาตอบโจทย์โลกออนไลน์ด้วย ด้วยเหตุเนี้ยใครเคยได้ยิน ICO ไหมครับ มีใครเคยได้ยินไหมครับ ICO Initial Coin Offering ได้ยินไหมฮะ ดีเลยถ้าไม่ได้ยินไม่เคยได้ยินเนี่ย จะได้ไปคุย ข่มทับคนอื่นได้นะครับ คือ เชื่อไหมว่าแม้กระทั่งเหรียญต่อไปที่ ได้รับความนิยม ฮอตติดดาวไปทั้งปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือ Ethereum เนี่ย เขา raise fund จาก ICO เนี่ยได้ 4,000 ล้านเหรียญ แล้วคนที่ raise fund ตรงนี้คือเด็กอายุ 19 ชื่อ Vitalik 4,000 ล้านเหรียญนะครับ หาทั้งชาติเกิดแล้วตายใหม่เกิดแล้วเอ๊ะตายเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะหากันได้ไหม 4,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ICO เนี่ยคือเป็นการระดมทุน ซึ่งระดมทุน จะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มี Bitcoin ครับถ้าไม่มีระบบ แบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ICO เนี่ยก็คือการสร้างเหรียญใหม่ซึ่งอีกตั้งกี่ตระกูลก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะ เนี่ยครับดูเดี๋ยวครับ Bitcoin Ethereum Ripple Litecoin Ethereum Classic อะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ คำถามที่ 5 จะทำยังไงถ้า จะไม่ให้ใครปั๊มเงินเองก็ตอบไปแล้วนะครับ ก็คือว่า double spending ก็แก้โดยใช้ไอตัว proof of work นี่แหละนะครับ ต้องมี miner นะ แล้วทำไมต้องเป็น chain อันนี้ทำไมต้องเป็น chain ครับ ทำไมเราไม่เก็บเป็นรูปแบบเดิมเป็นแบบ เหมือนกับ database เหมือนกับ Excel เหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องไปผูกกันด้วย ทำไมบล็อกต้องผูกกันครับ
ทุกคนรู้เหมือนกันครับอาจารย์
แบงก์ก็ไม่เห็นต้องผูกก็เห็นลูกคนรู้เหมือนกัน
เพื่อความปลอดภัยครับ
ไม่เชิง คำว่าธุรกรรมครับ คือ สำคัญมากเลยโดยเฉพาะโลกออนไลน์นะครับ จำเป็นเหลือเกินจะต้อง trace ได้ครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะเจอปัญหา ประเภทแบบบินนะครับ เยอะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ถ้าเกิดสมมุติเราไม่สามารถ trace ธุรกรรมได้ว่าเงินไหลจากไหนไปไหนยังไงนะครับ ตายแล้วครับ เพราะฉะนั้นแบงค์เนี่ย <coughs> เขาถึงต้องจดทุกอนู ถึงแม้โอนไปต่างแบงค์ต่างแบงค์นั้นก็ต้องจดต่อครับ แล้วเวลาเขา trace เนี่ยเขาต้อง เอาอินเตอร์โพลเลยนะครับอินเตอร์โพลคือตำรวจโลกเนี่ยนะครับขอหมายนะครับขอหมายศาลตำรวจโลกเนี่ย นะ เอาง่ายๆใครเคยได้ยิน Virgin Island บ้าง
เคยครับ
คืออะไรครับ
เกาะเอาไว้เกาะที่เอาไว้ฟอกเงิน
เนาะแล้วก็ฟอกกันยังไงอ่ะ เห็นไหมฮะ นี่แหละครับ คือ โอ้พูดกันแล้วเกี่ยวกับห้องกับรอชายด้วยเดี๋ยวมีเวลามาคุยกันนะแต่เอาเป็นว่ามันมีอาณาจักรบางอาณาจักรที่ซึ่ง เข้าไปตรวจสอบไม่ได้อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองค่าฟรีไม่มีครับ ค่าฟรีไม่มี คือภาษีอะภาษีไม่มี ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นที่พูดง่ายว่าเป็น จะบันบอกว่าอะไรเป็นศูนย์กลางการเงินนะครับในเกาะอังกฤษก็มีนะครับที่เป็นศูนย์กลางการเงินนะประเทศอังกฤษเนี่ยจะมี เขตที่พูดง่ายไม่ต้องเสียภาษี ทางด้านการเงินเลยก็มีนะครับ ดังนั้นให้รู้ไว้ว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อน กว่าจะมาเป็นวันนี้เนี่ยมันเป็น100 ปีแล้วเราใช้ธนบัตรมา100 กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นมันมีกระบวนการที่ซับซ้อนมากๆเพราะฉะนั้นเชนเนี่ยจะต้องช่วยครับ คือจะต้องตรวจสอบได้ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถสืบค้นถึงต้นตอได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหเป็นปัญหาที่ไม่รู้จบเลยครับ นะครับตอนนี้ก็คือใช้ วิธีการแก้ปัญหาของเราปัจจุบันคืออะไรครับ คนค้ำประกันครับ ใครเคยเซ็นค้ำประกันนี่ซวยกับซวยเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกในโลกที่ไม่ควรทำเด็ดขาดคือค้ำประกันใครก็ได้ครับห้ามเด็ดขาดแม้กระทั่งลูกตัวเองห้ามค้ำประกันครับเพราะว่ามันก็ หนี้อันนั้นคือจะเป็นหนี้ของท่านทันทีครับ นะครับเพราะอย่างสังคมอาจารย์เนี่ยเขาพูดกันเลย กู้กยศแล้วไปให้ครูค้ำเนี่ยเสร็จหมดแล้วเรียบร้อย ไปหมดแล้วนะครับเด็กหนีอาจารย์จ่ายแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติไม่ใช่เป็นคนก็เป็น collateral ก็คือเป็นหลักประกันไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นแบงก์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสังคมปัจจุบันเนี่ย มันก็โหดร้ายอยู่แล้วนะเงินของเรานะ เงินของเรานะครับไปฝากกับเขาเป็นเงิน ให้เขาดูแลเนี่ยแต่กฎระเบียบเนี่ยจะขอใช้เงินที่จะเบิกทีนี่ต้องไปหาเขาไป โอ้โหวุ่นวายมากนะครับ นึกภาพไหมฮะ แต่เพราะว่าอย่างนั้นแหละเราซื้ออะไรครับซื้อไอ้ตัวนี้แหละครับซื้อ ความมั่นใจนี่แหละ คือคนยอมไปฝากแบงค์เพราะว่ามั่นใจว่า เงินอยู่กับแบงค์ไม่หาย ไม่โดนปล้น และที่สำคัญคือ ได้ดอกเบี้ยด้วยตอนนี้ทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ดอกเบี้ยน่ารักมากครับเท่าไหร่ครับตอนนี้มีใครฝากเงินอยู่กับแบงค์บ้าง เพิ่นผมอะออกปุ๊บหมดปั๊บไปเลยไม่เคยมีปัญหานะฮะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับตอนนี้หรือเป็นเงินฝาก
0.5หรือเปล่าครับ
เป็นศูนย์จุดนะครับ ผมก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะเพราะว่าไม่เคยเหลือให้ฝากนะครับ ก็คือศูนย์นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับศูนย์นะครับ คือเงินมันไม่งอก นะครับด้วยเหตุเนี้ยถึงมีตลาดทุนขึ้นมาเห็นไหม ก็คือพอมันเงินมันไม่งอกปุ๊บเนี่ย โอ้ถ้าเกิดพูดแล้วยาวแต่ว่าเอาเป็นว่า อันเนี้ยเป็นทฤษฎีว่าถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่ สิ่งที่มนุษย์เนี่ย ต้องการเนี่ยก็คือ การงอกเงยของเงิน นะครับพูดง่ายว่าที่เรามานั่งทำงานอยู่เนี่ยก็เพราะต้องการหาเงินเนี่ยแหละให้เงินมันงอกเงย นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัว เดิมทีเดียวเนี่ยก็ฝากแบงก์เนี่ยก็งอกเงยก็เลยไม่มีปัญหาแล้วเราก็ให้แบงก์เนี่ยแหละเอาเงินนะไปปล่อยดอกไปอะไรก็ว่าไปแล้วก็เอามาเงินมาคืนเราอะพูดง่ายๆแต่ตอนหลังเงินเป็นศูนย์ดอกเบี้ยเป็นศูนย์ปุ๊บ เงินมันก็จะไหลไปตลาดหลักทรัพย์ ไปอะไรที่มัน พูดง่ายว่างอกเงยกว่า บอนบ้างพันธบัตรบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมปัจจุบันเนี่ยระบบทุนนิยมก็จะเป็นแบบนั้น นะครับ หรือพวก speculator หรือพวกนักเก็งกำไรก็คือไปค้าทองหรือแม้กระทั่งปัจจุบันคือค้า Bitcoin เพราะเงินมัน ไม่งอกนี่แหละ นะครับ โอเค ว่าคำถามที่7ทำไมต้องมี miner ก็พูดชัดแล้วนะครับ คำถามที่8นะครับ ค่าไฟเนี่ยขนาดจ่ายตั้งแพงแล้วเนี่ยก็ยังมีคนทำนะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า อย่าลืมว่าปัจจุบันนั้น แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนที่ เก็บ Bitcoin เนี่ย นะครับ ยิ่งเขามีภาษาของเขานะถ้าเกิด ภาษาของอีเธอเรียมเขาเรียกปาวานนะครับที่มีเกินกี่เหรียญไม่รู้พันเหรียญมั้งพันเหรียญอีเธอเรียมเขาถือว่าเป็นปาวาน นะครับ คือพันเหรียญคูณ30,000น่าจะ30,000 บาท